โดดเด่นแบบสุดๆนะคะ เต็มสิบไม่หักนะคะ คุณจะมีจังหวะดีๆ โอกาสดีๆเข้ามา ถ้าคุณมีความคิดอยากจะค้าขายออนไลน์ ขายของนะคะ หรืออยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาค้าขายทำได้หมดเลยค่ะ มันจะเป็นจังหวะดีที่หยิบจับอะไรก็ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเงินเป็นทอง โชคลาภอยู่กับคุณแล้วนะคะ เห็นไหมพอคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะมันเลยถูกดึงดูดมาหมดเลยนั่นเองนะคะ ทำให้ตัวของคุณนะ เหมือนกับได้เกี่ยวกับรับพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภไปด้วยนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะ ตัวตนของคุณนั้นนะคะ จะได้รับการสนับสนุนเอ่ยใดนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นผู้ชาย เช่นหัวหน้างานของเรานะคะ เจ้านายเราหรือใครบางคนนะคะ ที่อาจจะเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณน่ะเขาคนนี้จะยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือ something นะคะ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่างเช่นนะเขาอาจจะเหมือนกับเข้ามาแล้วนะคะ ให้การสนับสนุนในเรื่องการทำงานของคุณให้โอกาสของคุณให้ช่องทางใน